ได้บ่ท่า
ขนตาน้อยบ่
ตาเพิ่นเป็นสีขาวไหล มันไหลไปเลยตา
อืม
ตานั่นล่ะ
ใช้ๆเบิ่งดูอันอันมื่นได้บ่ลูกฮะมื่นให้แม่มุกเนาะ
โดย นี่นึ
อ่าบ่บ่อยู่หาเนาะ
นี่
ใช้เบิ่งดู
มือมือ
มันไหลไปไหลมานะ
อืมเบิดเบิดขึ้นดูเบิ่งดูลูกเปิดตาเอาดู
อ่ะเดือดกันอยู่บักละ
เปิดบ่ได้
โอ้แม่มุกสิถามเด้อเจ้าอยากได้หยังที่สุดตอนนี้ลูก
จะใหญ่ชงเชื่อ
อยากได้ส่งเสื้อ นอกจากเสื้อผ้าได้ลูกเจ้าอยากได้หยังบัดนี้ฮะปิ่นมาพี่เหรอ
เกิบ
อยากได้เกิบ โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้อยู่ที่บ้านน้องเป็ดเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็กำลังสิเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีเดียวมาก็เห็นแวบๆเนาะพลังน้อยว่าซั่นเนาะอ่าทางเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อแล้วก็บ่เคยสัมภาษณ์จักเทื่ออาจจะเป็นครั้งแรกเนาะอ่าแต่ก่อนอาจจะเคยมีที่ว่าช่อง YouTube มาถ่ายทำเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางสาวมุกดาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพอดีผ่านเมื่อก็บ่ทาอ่าคล้ายๆว่าโรงเรียนเพิ่นก็อยู่ริมทางเนาะผ่านแวบๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อโอ้อ้าวผู้ป้ามีแต่น้องๆนักเรียนอันนี้เอาสบายดีป่ะลุงดูลูกอ้าว <laughs> อ้าตะ
อ่าตะ
หลายแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยังหมู่เดียวกันเบิดเลยบ่นี่คือหลายแท้นี่ฮะ
หมู่เดียวกันเบิดเลย
เอ อ
อยู่อยู่ปหยังอีหล่านี่แต่ละคนนี่คนนี้อยู่ปหยังปห้า
ปห้าผู้นี้ได้สะนาง
อืม
โอ้นี่น้อยก็ปห้าบ่นี่
โดย
อ้าผู้นี้ได้สะนี่ปหนึ่งโอ
ปหนึ่ง
้พลังน้อยเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะอา
อีหล่าได้สะเจ้าบ่เป็นเอื้อยแล้วนี่เอื้อยบ่ลูกอ
เป็นืเอื้อยน้องอืมโดยโดย
ม ผู้นั้นได้สะปหยังอะนะฮะแม่นปหนึ่งผู้นั้นได้สะปสี่ผู้นั้นได้ลูกปสามผู้นั้นได้สะโอ
อ๋ออื้ มโดยโดย
มีแต่ปห้าอ้าวช่วงอันนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
อืม
เอ้าเพิ่นบ่มา
เพิ่นบ่มาเอ้ยเพิ่นบ่มาเฮ็ดได้ไดบัดนี้
เออ
เพิ่นบ่มาแล้วสิพากันเมือบ่โอ
แม่ครูบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ
้ พูนมดแดงใต้คอเจ้าเลยลูกอืมอ่าๆเดี๋ยวให้บ่าวถาจับกล้องดูเบิ่ง
อืมโต โดยโดย
ยายขนมก่อนคบกันอยู่บ่บ่าวถาซื้อมานี่เนาะอืมลองยายพูดอ่านก่อนเนาะยามบ่คบกันไอ้ล่ะนบมือก่อนเราไผสิเอาไปนั่นเออ <laughs> เอาลูกอะอืมผู้นี้เด้เอาบ่นี่เอ
อามันก็จักนมเนาะสาวมุกเนาะโดย
อ อืมเออเอาผู้นี้บาดนี่ เอ้อ อ้าว อ่ะยังเหลืออยู่บ่ท่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เบิ่งก่อน
โดยโดย โดย
อ่าโตเอาไปช่วยอยู่อีเนาะ
ผู้ฟังพูดกับสมุกพู
อืมยังหลายอยู่
อ๋อซับหมักข้างไอ้สมุกก็อยู่พุ่นน่ะ
สับมะขางก็มี
โดย
โอ
อ๋อ้อะมาถามสอบถามผู้นี้ก่อน
โดย
โดยเฮากามาโดดคือแตกต่างได้เนาะนี่ผู้นี้นะสมุกโดยอาโดยเพื่อนอยู่ไสอีหล่านี่
เออ
ผู้อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ทางในพู้
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเอ้ยขออันนั่นนะเด้อเดี๋ยวขอสัมภาษณ์แต่น้องก่อนเนาะ
อืมโดยโดย โดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอีหล่าออกไปก่อนเด้อลูกเด้อ
ออกมาผิด
อืมเอาบอดท้ายปากก่อนมา
เนาะอ๋อ
อ่าแต่ใช้เบิ่งนิบไม้ให้เอื้อยดูค่ะนิบได้บ่นี่ลูกเบิ่งบ่ได้ย้านนะวะนี่
อืม
ซื้อหยังนี่ลูกฮะ
บอกไหม
ซื้อหยัง
พี่โน่
ไอโน่แม่นบ่อ่า
โดย
ชื่อ
โต
โดย
โน่
อ่าเดี๋ยวอันนี้อันเอาไว้แล้วกลับไปให้หมู่นำเด้ออะ
อืม ให้หมู่อยู่เด้ออยู่โรงเรียนเด้อ
โดย เก็บไว้เออ
การเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นเห็นอยู่บ่นี่ลูก
มันเห็นพางๆ
เห็นพางๆโอ้นิบนิบให้เอื้อยดีกว่าเออ
อืมอ๋อทางภาษาก็แต่คือทางเคยเห็นเนาะสาวมุกเนาะ
เดี๋ยวถามเอื้อยเพิ่นก่อนเอื้อยเพิ่นชื่อหยังนี่ลูก
สื่อแทน
น้องแทนอ
โดย
ืม
อืม
น้องแทนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้หาชื่อโน่
โดย
เจ้าเป็นเอื้อยกกบ่ลูก
โดย
โอ้เจ้ามีอ้ายน้องนำกันจักคนน่ะนะ
มีน้องสามคนสามทั้งผู้นี้
น้อง สามทางผู้นี้
โดย
โอ
น้อ้งหล่าเพิ่นเพิ่นน่ะเป็นน้องที่สองเออที่ที่สาม
น้องที่สามเบิ่งเบิ่งกล้องนำก็ได้ลูกอืมเป็นน้องคนที่สาม
โดยโดย โดย
และมีเพิ่นผู้เดียวนี่บ่ที่ว่าอันบ่คือหมู่นี่
โดย
โอ
อื้
เพิ่นเป็นตั้งแต่ออกมาพู้นบ่ล่ะ
ม
โดยเพิ่นออกมาตั้งแต่วิทย์พ่อแม่ก็ตกใจ
ตกใจบ่
โดย
โอ้ดอนไปเบิดเลยบ่
โดย
อ
โอื้
ม
โดยโดยจักปีแล้วอีหล่านี่พอรู้พอรู้บ่
ค่ะ
แม่นน้องเจ้าจักปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปีปลายแหละ
โอ
อืมโดยแต่ว่ายัง้บ่เห็นอืมคักเนาะ
โดย
เป็นมัวๆเนาะ
เจ้าเจ้าพางบ่ลูกฮะเห็นอยู่บ่แม่มุกนี่เห็นอยู่แต่พางๆแม่นบ่โอ
โดยบอกเพิ่นไหม
้
ว้าวแน่ติเพิ่นน่ะ
โดยโดย
<laughs> ปกติเพิ่นก็เว้าอันนั้นอยู่บ่เว้าของอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
เว้าเว้าคือคนปกติเลยแม่นบ่
อือ
โอ้แต่นี่เพิ่นอายไปจักอันนี้บ่อาโต
เนาะเพราะว่าเนาะ
หาก็เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออเด็กน้อยคนดอนเนาะ
โดย แม่นพ่อแม่เป็นคนลาวเบิดบ่อีหล่ะ
อืม
โดย
ย้านว่าแม่เป็นคนลาวพ่อเป็นต่างประเทศนะ
บ่
เป็นฝรั่ง
อันเป็นพลังว่าติ
บ่
อืมอืมบัดนี้แม่ก็คนลาวพ่อก็คนลาว
อืม
โดย
ได้ลูกออกมาเป็น
พลัง
ฝรั่งโอ้สร้างว่าแท้เนาะสาวมุก
<laughs>
อ๋อโดย
เออใช้พ่อแม่เจ้าอยู่ทางไหนซั้นนี่ลูก
อยู่ไทย
เอ้าอยู่ไทยเบิดเลยบ่
โดยเพิ่นไปหาเงิน
โอ้เพิ่นไปแต่โดนแล้ว
อืม
โดยสคือสิว่าเออ <laughs> เออนักเรียนภาษาหยังนี่ บ่ <laughs> บ่จักฮอดโดยเว้าโดยเด้ลูกเอออืม
เนาะ
เพิ่นไปแต่โดนแล้วบ่
โดย
เออไปได้จักปีแล้วนะ
เพิ่นหาก็ไปตอนสิหว่านกล้านี่นะ
สิหว่านกล้าหากะเดือนหกเนาะ
โดย
โดย
อืมบัดนี้เจ้าอยู่กับไผซะนี่
อยู่นำป้า
อยู่นำป้า
โดย
เอออยู่กับป้าเบิดสี่คนเลยบ่
โดย
เอออ้าวแล้วป้าเพิ่นบ่มีลูกมีเต้าบ่ซั้นลูก
เพิ่นมีลูกชายผู้เดียว
โอ
ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
้ โอ้บัดนี้หั้นซุเจ้านี่อยู่นำป้า
โดย
โอ้แม่ฝากเงินมาให้เดือนเท่าใดซั้น
โดย
เดือนละพันนี่นะ
เดือนละพัน
โดย
เดือนละพันสี่คนพู้กุ้มอยู่บ่
บ่
บ่กุ้ม
โดย
อืมบัดนี้มีไผได้สักเข้าโรงเรียนนำเจ้า
มีแค่เพิ่นผู้เดียวนั่นแหละ
แล้วก็กับเจ้า
โดย
อ้าวแล้วอีกอ้ายของผู้นี้ได้บ่ได้เข้าบ่
เพิ่นเอาน้อง
เอาน้อง
โดย
โอ้น้องเจ้าผู้นั้นจักปีผู้นั้นผู้หล้าน่ะที่ว่าอั่น
สี่ปี
อืมยังน้อยๆหนึ่งใดนี่เนาะบ่ทา
โดย
<laughs>
สร้างเพิ่นเนาะสำมุกเนาะ
อาเอาบ่ว่าทาเจ้าบัดนี้
โอ้โดย
เอาบ่
คือฝรั่งเลยเนาะเอ้าเดี๋ยว
<laughs>
เนาะโดย
เอ อขาวบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขาวทั้งอันน่ะผมเพมก็ขาวเบิดเลย
ผมก็ยังก็ขาวบ่ได้เนาะ
อืม
อืมแต่ตาเพิ่นเห็นมึมื่นบ่อยากเห็นเดะล่ะ
โดย
แม่น
แบบบ่
เพิ่น
เพราะว่าเพิ่น
ค่อยเห็นพรางๆบ่
โดย
คนดอน
เทื่ออ้ายร้องมาแล่นไปนำแดด ลางเทื่อก็กายใส่อ้ายอะ
โอ้ <laughs> เอิ้นอ้ายเอิ้นมาหาแต่ว่าแล่นไปหาอ้ายบัดกลายฮอดอ้ายบ่อีหล่ะเอ
อื ม
โดย
หรือว่าเป็นนำแบบเพิ่นยังบ่ค่อยออกแดดมันอันนั้นบ่เนาะยังบ่ดื้อบ่
อ อืม
เพิ่นออก
แต่ก็เจ็ดปีแล้วบ่อีหล่ะ
พาเพิ่นเนี่ย
อืม
เจ็ดปีปลาย
โอ
อ๋อเจ็ดปีปลายแล้วเนาะอ๋อโดยๆ
้เจ็ดปีปลายแล้ว ใช้บ่คือบ่ได้ใส่กอกใส่เกิบบ่นี่
เกิบก็บ่ใส่แล้วบักหล่าน่ะ
บ่มีเกิบ
อ๋อโดย
บ่มีเกิบ
โดย
โอ
เกิบ้ก็บ่ได้ใส่อัน
เกิบก็บ่มีว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องใช้อุปกรณ์การเรียนแนวใดซะอันนี้ลูก
อยู่นำกระถง
โอ้นี่ใช้ตัวหนังสือเพิ่นเบิ่งดูหะ
เพิ่นบ่ได้เขียนซ้ำ
เพิ่น
เพิ่นหาก็เข้าปีนี้
โอ้หาก็เข้าปีนี้
โดย
อยู่ปหนึ่งบ่
โดย
เอออ่านเป็นอยู่บ่นักเรียนน้อยนี่หึบ่ล่ะ
ปหนึ่ง
บ่เป็น
บ่เป็นโอ้
อืม
เว้าแรงแรงแหน่
<laughs> โอ้เจ้าเคยเข้ากล้องอยู่บ่ลูกเคยบ่
เคยสิ
เออก็เว้าแรงๆตั่วล่ะอืม
อืมเออเว้าแรงๆแหน่เด้อบักหล่าเด้อเนาะ อืม
เบิ่งสังเกตนี่เวลาเพิ่นเวลาเจ้าเดี่ยวออกนอกแล้วเจ้าเจ้าแสบตาบ่ลูก
แซ่บ
แสบบ่โอ้
อืมเพิ่นต้องหลับตาตลอดบ่อีหล่ะ
โดย
แบบคล้ายๆแบบว่ามันอ่า
อืมโดย
มันเป็นแสงบ่ลูกฮึเวลาเจ้าเดียวเบิ่งแสงแดดน่ะฮะ
โดย
มันมันเป็นลักษณะแบบใดลูกฮะ
เว้าแหน่ติบ่ได้อยากเว้าจักเดะ
<laughs> เพิ่นอายไปจักบ่ฮึ
โดยเนาะ
อ
เพื่อเพิ่นอายบ่เนาะอ๋อโดยโดยสร้างเนาะสมมุติสาวบ่าวถาก็งึดเด้อสมมุติเอ้ย
ื ม ก็เคยเห็น
เรากลายมาแล้วมาเจาะเห็นเนาะ
เออ
น้องเพิ่นคือแปลกหมู่แท้
กำลังว่า กำลังว่าสิพากันเมือเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ผ่านทางนี่แหละอ่ามาแต่บ้านสาวจ้อยเนาะ
โดยโดย
อ่ามาก็เอ้าพลังน้อยมาแต่ไสว่าซั่น <laughs> เพราะเพิ่นก็เป็นแบบนี้อืมแต่ว่าพ่อแม่หั้นเป็นคนลาวเบิดเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
อ
โดย
ื
ถ้าคือข้อยแบบนี้นี่สมมุติเว้ย
ม ฮะ
อ๋อข้อยว่าเมียนอกใจเด้อเนาะแบบนี้ <chuckles>
<laughs> ตายแล้ว
โดย
อ้าวอีหล่าตอนนั้นที่ว่าอั่นอ้าวบ่บ่บ่ลองถามน้องเพิ่นก่อนเนาะตอนที่ว่าอั่นแม่ได้ลูกออกมานี่พ่อบ่ได้ผิดกันกับแม่บ่
พอหยอกว่าหัวกันไปเด้อเนาะโดย
บ่
อ้าวยันว่าเจ้าไปนอนกับไผมาว่าซี้นะ <laughs>
บ่ อันนั้นเพิ่นไปแหย่รังมดแดง แล้วก็เพิ่นนอนแล้วเพิ่นฝันว่าไปแหย่รังแดงฝรั่งอะขี่รถมาอ้อมเพิ่น
โอ้ตอนแม่ถือพาบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้บัดได้ลูกมาเป็นฝรั่งบัดนี้
เป็นฝรั่ง
โดยเพิ่นฝรั่งเอาน้ำให้กินว่ะ
<chuckles> โอ
ฝรั่งเอาน้ำให้กินออกมาเป็นลูกฝรั่ง
้
<chuckles>
แม่แม่สอนสู่ฟังบ่นี่น่ะ
อืมโดย
โดย
อืมก็เลยอั่นได้ออกมาแล้วเป็นฝรั่งน้อยเลย
โดย
เพิ่นสอนตั้งแต่เพิ่นทันได้บ่อีหล่ะ
ฮะ
ยังบ่ทันได้ลูกบ่
โดย
อืม
ออกมาเป็นฝรั่งพ่อแม่ก็ตกใจ
โอ้เจ้าเดะเจ้าเห็นน้องครั้งแรกเจ้ามีความรู้สึกจั่งใดอ้าวบักหล่าอย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
โดย เอาหยอกกันเด้อหล่าเด้อเนาะ
เออ อืมเจ้าเดะซะเวลาเจ้าเห็นน้องเจ้าครั้งแรกเป็นแบบนี้เจ้าอันนั้นแนวใดเจ้าบ่ได้ตกใจบ่เจ้าก็
ตกใจว่ะ เอ้า แม่ เราว่า แม่ น้องเป็นหยังอันนี้ เราว่าแบบนี้
โอ้ออกมาผมเพิ่นกระดอนแบบนี้เลยบ่
โดย ขาวกว่านี้อีกเพิ่นออกมาหั้น
เออ
ขาวอีหล่ะเมื่อกี้ขาวแรงกว่านี้บ่
โดย
บ่บ่ถ้านี่ก็คล้ายๆแบบว่าอ่าเป็น
ขาวอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นเป็นเด็กน้อยคันสิเว้าแล้วก็แบบอ่าพ่อแม่ก็บ่บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะเพิ่นก็บ่อยู่นำหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็
หรือว่าเป็นนำอิหยังเนาะสมมุติเนาะบ่ถากันเนาะงึดอยู่เดะ
อยู่ คันสิเว้าว่าเพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นว่าเด็กน้อยอ่าเด็กน้อยเผือกได้บ่ทาย
แม่นๆ
เป็นเผือกเออประมาณนี้แหละคือว่าอืมเวลาบัดบัดไปพู้นไปพี้ได้ซะเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นได้บ่ลูก
ไปย่างไปเล่นนี่
แม่น
ไปได้อยู่
อืม
เพิ่นก็หลับตาไปหั้นแหละ
หลับตาไป
โอ้เบิ่งลักษณะเบิ่งดูหั้นลูกโอ้เจ้าแสบตาบ่ลูก
โดย
เออ
เบิ่งเด้ออีหล่าเนาะไปนำทางหยังเบิ่งน้องเด้อ
เออ
โดย
เพราะว่าต้องรถรางรถหยังเนาะ
โดย
ต้องเบิ่งน้องบางทีน้องแสบตาบ่เห็นหุ่งเนาะสมมุติเนาะ
แม่น
รถรางมาอันตรายเด้ออีหล่าเอ้ยพาน้องย่างแคมืทางเด้
อ ม
โดย
อย่างอยู่หลุมอืมอย่าปากบักหล่ะอย่าปากบักหล่ะอา
อืม อ้าวอย่า อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
อย่าหยอกกันเด้อ
เออ
อา
อ่า บัดนี้เจ้าหั้นคนบ้านนี้บ่ล่ะ
โดย
โอ้ บัดนี้เรือนเจ้าจากโรงเรียนเดะซะ ย่างมาบ่ ไกลเติบบ่
โดย ไกลเติบ
โอ้ รถถงรถถีบก็บ่มีบ่
บ่
บ่มี พากันย่างมาบ่กับน้อง
โดย
อืม เกิบเลาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย่างไปตามทางก็เจ็บตีนเพิ่นน่ะ
อา เจ็บตีนบ่
โดย
โอ
เพราะว่าเกิบ้บ่ใส่ก็เจ็บตีนแน่เนาะเกิบบ่มีติล่ะ
บ่
โอ้มื้อหน้าก่อนเนาะสาวมุก
อืม มื้อหน้าใส่ใส่รองเท้าเบอร์หยังคะมื้อหน้าคันอันแม่มุกมาแล้วสิซื้อมาให้
อืม
รู้จักบ่ว่าเพิ่นใส่เบอร์หยัง
บ่
น่าจะเบอร์
อ๋อ
เบอร์
น้อยๆเนาะ
เราน่าจะ
เก้าเบอร์สิบนี่แหละ
เราน่าจะกะได้อยู่เนาะ เพราะว่าตีนเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
อืม
โอ้ เพิ่นบ่ได้ใส่มาแต่โดนแล้วบ่นี่ล่ะ
เพิ่นเขาเจ้าอันนั้น เขาเจ้าซื้อมาให้ผู้มาสัมภาษณ์หั้นเดะ
อาๆ
เทื่อหนึ่งแล้วก็มันก็ขาด
โอ้ ตั้งแต่เพิ่นซื้อมาให้แต่คราวแต่กี้
โดย
ขาดแล้วก็บ่ได้ซื้อเลยบ่
โดย
อืม เอ้า แม่ป้าเพิ่นคือบ่ซื้อ เพิ่นบ่ได้ซื้อให้บ่
อือ เพิ่นมีแต่ซื้อขนมให้กินซื่อ
โอ
อ๋อโด้ย
มีแต่ซื้อขนมให้กิน เบิ่งเบิ่งสิถาม บักหล้าอยากได้เกิบอยู่บ่ลูก
โดย
อยากได้โดยเพิ่นว่าสาวมุก
ปิ้นปิ้นปิ้นไปกล้องดูลูก เจ้าอยากได้อยู่แม่นบ่
ได้
โอ้ เวลาเจ้าบ่ใส่เกิบแล้วมันเจ็บตีนบ่ลูก เจ็บบ่
โดย
เจ็บเนาะ อืม เพิ่นอยากเว้าค่อยค่อยนี่เพิ่นอายจักบ่อีหล่ะ
อืม โดย
โดย
บ่อีหล่ะ เจ้าอายบ่ลูก ฮะ
โดย
อายหยังหึ บ่ อายหยังอันนี้บ่เห็นฮอดแม่มุกซ้ำบ่จักนี่ยังอายแม่มุกอันนี้ อ้า จำเด้อแม่มุกเด้อนี่เด้อที่มาหาเจ้านี่เด้อ <laughs>
เวลาอาบน้ำอาบในก็เป็นทางน้อง
ปิ้นมาพี้เลยลูกปิ้นมา
อาบให้ทางของน้องบ่
โดยลางเทื่อเพิ่นก็อาบเองก็มี
ใส่กล้องพี้เออ โอ
อาบเอง
โดย
้
อืมโดย
ขาวเนาะ ผมเพิ่นก็สีนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย บัดใหญ่มานี่เนาะสาวมุกอ๋อเนาะเท่เดะนี่
อา แม่ติดต่อมาอยู่บ่ลูก
โดยคุมื้อ
โทรมาอยู่เนาะ
โดย
สาวมุกการใหญ่มานี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ว่าคนลาวเดะอั่นเพิ่นว่าฝรั่งบ่ได้สาวมุกเดะ
<laughs> ฝรั่งพู้นแหล้วเนาะ
เนาะ
อืม
อืม
แต่นี่หั้นเพิ่น เพิ่นเกิดมาแล้วแบบว่าเพิ่น เพิ่นหาก็เห็นคนบ่ล่ะหรือแนวใด หรือเห็นแต่น้อยพู้นหากแต่ว่าเห็นพลางๆบ่
โดย
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้น้องเพิ่นเริ่มแบบเห็นแบบไข้ปกติแหน่บ่ล่ะ
เพิ่นก็ปกติอยู่
อืม
อืม
แต่เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังมีแต่ทอว่ามึนออกมึนตาออกแล้วแบบมันแสบซื่อๆบ่
โดย
มีตอนตอนนี้
คล้ายๆแบบ มันขนตาเราเดะว่าท่า
ขนตาน้อยบ่
ตาเพิ่นเป็นสีขาวไหล มันไหลไปเลยตา
อืม
ตานั่นล่ะ
ใช้ๆเบิ่งดูอันอันมื่นได้บ่ลูกฮะมื่นให้แม่มุกดู
โดย มือนึง
อ่าเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่หั้นเนาะ
นี่
ใช้เบิ่งดู
มือ
มันไหลไปไหลมานะ
อืมเบิดเบิดคือลูกเบิ่งดูลูกเปิดตาเบิ่งดู
เออเดือดกันอยู่บักล่ะ
เปิดบ่ได้
เออเพิ่นได้เพิ่นได้แต่ส่ำนี้ว่าไทย
อืม โดยเพราะว่าตาเพิ่นเป็นจั่งใดอีหล่ะ
แต่มันเป็นสีหมอก
หมอก
อืม
ๆโดย
สีเทาหั้นเด้
ๆสีเทาแบบบ่ได้จึ้งแบบคือของเราเนาะ
โดย
โอ้
มีแต่ไหลไปไหลมานะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเมินเพิ่นเห็นอยู่ติล่ะ
ก็เห็นอยู่เนาะแนมไปไกลแบบนั้นบ่ได้
โอ้ย
ข้อยตามที่ข้อยเบิ่งนี่คันคือแบบว่าแนมออกแดดน่ะบ่อยากได้บ่ไทย
แม่น
น้องเพิ่นแบบมันสิแพ้แสงแล้วมันสิมีแบบเป็นแสงๆฟ้าๆหยังหั้นนะเบิ่ง
แม่นๆถ้าคืออันนั้นนี่เนาะสมมุติใหญ่มานี่ต้องได้ตัดแว่นใส่อะเนาะ
บ่ดอกเพราะว่ามันมันอ่าจักสิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเคยอ่าเห็นเพิ่นว่าอยู่เพราะว่าอ่าเป็นคนที่ว่าลักษณะแบบนี้หั้นเวเวลาเราจะเบิ่งแบบคือคนปกติบ่ได้เดะเพราะว่าขนตาเพิ่นก็เป็นสีทองๆหั้นนะบ่ท่าคล้ายๆว่าคนเผือกและเพิ่นเบิ่ง
โดย อ๋อ
คันว่าอยู่นำร่มนี่เพิ่นสิมืนตาก็ก็ไคกว่าอยู่แดดเดะคันอยู่แดดนี่เพิ่นหริบตาตลอดเลยแม่นบ่
โดย
หั้นเดะ
ถ้าใส่แว่นตานี่เพราะว่า
บ่ได้เด้อบ่ท่าคือเก่าเดะ
คือเก่าบ่
แม่น
อืม
คันอยู่ร่มแบบซี้เราเบิ่งอยู่ร่มซี้น่ะเวลาเพิ่นมืนตานี่ไคอยู่บ่ปานใดแต่ว่าออกแดดนี่เบิ่งบ่เห็นหยังเดะ
โอ้ อันนี้เนาะบ่เมินก็เนาะน่ะบ่เมินกันก็ปกติอยู่เลยครับแต่ขาวเนาะเนี่ย
บะ
เพิ่นบ่ได้เจ็บตาบ่ซิลูกฮะ
โดย เพิ่นแสบแบบว่าเพิ่นแล่นไปกะ อันนั้น อันนั้นลมมันเดะมันเข้าตาเดะ
โอ
อื้ ม
เพิ่นแสบ
แล้วเจ็บบ่ลูกเจ้าเจ็บบ่
โดย
โอ้ยเว้าอยู่ใด
เจ็บก็เว้าอยู่เนาะโดย
อ
มื้อ
เจ็บื
ม
เขาเจ้าถามว่าฝรั่งมื่นดูตาเพิ่นว่ามื่นแล้วเด้ว่าซี้
อา
อ้าวเมินมึงอยู่ซะบักหล้าเมินอยู่ฝรั่งเมินมึงอยู่ตา
อือ
<laughs> เราเราเมินบ่อยากได้กับเราอยากอายแหน่ไปจักอันนี้บ่
อืม
ฮะเจ้าอายแม่มุกบ่ลูกฮะหรือแนวใดอาได้ขนมถุงบักใหญ่หนึ่งบัดนี้เมื่อต้อนน้องเด้อ
อืม โดยบัดเด้อ
แต่ว่าเบิ่งน้องเพิ่นน่าจะเป็นคนผิวแบบบางเนาะสมมุติว่าผิวน่ะเนาะเบิ่งเนาะมื้อนี้
เป็นอ่า
อืมเป็นแบบเพิ่นเป็นขี้หิดเนาะ
อันนี้หั้นบ่แม่นคิดเด้อบ่ทาเอ้ย
อืม
คล้ายๆว่าเป็นกระหั้นเด้
แม่นๆ
สังเกตบ่คนคนฝรั่งเพิ่นอ่าเพิ่นขาวค่ะแต่ว่าเพิ่นมีอันพวกกระพวกจุดอันนี้อันนี้ก็ค้ล้ายๆกันเลยเนาะอืม
โอ
โดย
เบิ่งดูหั้นล่ะปิ้นปิ้นหน้ามาหาแม่มุกดูหะ
อ้าวเพิ่นก็ปิ้นมาอยู่เนาะเขาบอกกันเนาะอา
โอ้ <laughs> ผู้หล่อเด้นี่
โดย หูเพิ่นนี่ได้ยินปกติแต่ว่าได้ยินชัดเจนบ่อีหล่ะ
หูมันได้ยินชัดเจน
เราร้องไกลก็ได้ยิน
โดย
โอ
เอ้าเดี๋ยวเอื้อยขอถามแหน่อันพ่อกับแม่นี่ผู้น้อยนี่คือไผเอ้า
้ โดยๆ
ผู้น้อย
แม่นผู้นี้ค่ะคือคืออยู่บ่พ่อกับแม่หน้าตาเพิ่นคล้ายๆอยู่บ่
บ่
บ่บ่คือไผเลยแม่นบ่
โดย
โอ
เพิ่น้คือทั้งน้องแม่
คือทางน้องแม่
โดย
โอ้ ม
แกะกินเด้อบักหล่ากินเด้อขนมน่ะแกะกินเลยแกะให้น้องอยู่ล่ะเอาไปให้เพิ่นกินอยู่เนาะเอากิน
กินเบิ่งดูหะ อื
อืม
ม เจ้ากินข้าวกับหยังสนุกมื้อนี้ฮะ
กินข้าวกับแกงเขียด
แกงเขียด โอ
กินข้าวกับ้แกงเขียดเพิ่นว่า
แกงเขียดมาแต่ไสลูก
อืมโดยๆ
เอื้อยไปเยี่ยงว่าสิ เอื้อยไปเยี่ยง
เอื้อยไปเยือง เจ้าเด้เจ้าได้ไปนำเพิ่นบ่ลูก
บ่
บ่ได้ไป <laughs> เออ แซ่บบ่ขนมแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บก็ปิ่นมาหาแม่มุกพี้แหล้วแบบสิหันข้างใส่บ่ซะ มื้อหน้ามาแฮ่งสิเอาถุงใหญ่มากกว่านี้เดะนี่ อืม อันนี้เข้าโรงเรียนมื้อแรกบ่มื้อนี้ แต่เก่าเพิ่นเมื่อวานนี้หยุดบ่อีหล่ะ
โดย
มื้อนี้เพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะมื้อนี้เนาะ อืม
โดย
เกิบเลาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
เรือนเลาก็จัก จักหลังได้บ่อีหล่ะ
หลังเดียวหลัง
เป็นเรือนวิลาบ่
เฮือนมูลเฮือนปู่
หรือเรือนชั้นเดียว
อืม
แม่ แม่เพิ่นนี่อายุจักปีล่ะ คือว่าลูกก่ำก่ำอยู่นี่เนาะ
บ่จัก
บ่จัก ยังหนุ่มอยู่บ่
อืม
ส่ำบ่อั่นสาวมุกนี่
โดย
ฮะ
บ่จัก
บ่จัก
ค่ะโอ้ยเนาะอา
เอ อ ทางใดถ้าอันใน อันในหมู่บ้านเพิ่นบ่ท่า ทางพี้บ่
พู้นๆทางพู้นเด้
ทางพู้น
ทางพู้นบ่
โดย
โดย
ป๊าไกลเติบบ่ย่างมานี่ล่ะ
ทางต้นสำสาหั้นเด้
โอ้ บ่อนอันเราแวะหั้นจักบ่ท่าเนาะ
อืม โดย
ไกลเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรือนก็ทางแหวลงหม้องตูบอันน่ะเพหั้นเด้
อ
อื
ื
ม
ม แซ่บอยู่บ่บักหล่ะ แซ่บ <laughs> เออ
อืม
แต่อย่างน้อยเพิ่นเกิดมาก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วลูกแม่สิ
ฮอดฮอดบ่ห้าสิบคนอีหล่ะมันบ่โรงเรียน
บ่จัก
อื
อ๋อ
ม
ถ้าทางบ่าวถาเบิ่งประมาณสี่สิบ สี่สิบปลายเนาะสี่สิบปลายหรือว่าประมาณสี่สิบนี่แหละประมาณนี้
โดย
แต่ แต่อั่นข่าวสาวมุกดาอยู่ไทยน่ะคล้ายคล้ายว่าอั่น เคยมีอีกเนาะบ้านหนึ่งเนาะ
โดย
อันนั้นหั้นแต่ว่าอันนั้นหา
สองคนเลยเนาะ
สาม บ่าวถาเลาได้ใหม่มาก็เป็นแบบนี้
สามเลย อ๋อ
แต่ว่าอยู่พี้หั้นเบิดในบ้านนี่มีแต่แม่เจ้าผู้เดียวบ่อีหล่ะ
โดย
ได้แบบนี้หั้นใด
โดย
ป๊าผู้คนบ่ได้แห่มาเบิ่งบ่
เบิ่งมาเบิ่งหั้นแหละ
เออ เพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะ
โดย
อืม คนเผือก
โดยโดย
เออ เพิ่นหลงบ้านมาเกิดเดะนี่ <laughs>
โดย เขาเจ้าว่าเพิ่นตกยนต์ลงมาเขาเจ้าว่า
แม่นบ่บักหล่ะจะตกยนต์ลงมาบ่
ตกลงลงมา
ฮะ
เพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่า รถจกทับเพิ่นว่า
แม่นบ่ รถจกทับเจ้าบ่ลูก อ่าคือขี้อายแต่หันข้างใส่บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ
เวลานอนก็นอนนำน้องบ่อีหล่ะ
เพิ่นนอนกับไผลูกเวลานอน
นอนกับเรานี่แหละ
นอนกับเจ้า
โดย
อืม เพิ่นบ่ได้ให้เออาบ่แบบนั้นนี่
หึ
รู้อยู่แม่นบ่
โดย
เออ แต่ไปดิ้นนำหมู่นำหยังได้ปกติแม่นบ่
โดย
เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาวเนาะบ่ท่า
โดย
ผิวพรรณเจ้าบ่ได้แสบบ่ลูกนี่ฮะ บ่ได้แสบบ่ลูก บ่ได้แสบเนาะ อืม อายบ่คือหันหน้าใส่แต่เอื้อยแท้อั่น เปลี่ยนกันบ่กับเอื้อย เอื้อยมานั่งพี้บ่ฮึ คือมักหันหน้าไปทางพู้นแท้บ่บักหล้า เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่มุกสิถามนี่ปิ้นมาปิ้นมาปิ้นมา แม่มุกสิถามเด้อ เจ้าอยากได้หยังที่สุดตอนนี้ลูก เจ้าเว้ามาเบิ่งดูเจ้าอยากได้หยังในตอนนี้น่ะ ฮะ
ใหญ่ชงเชื่อ
อยากได้ส่งเสื้อ โอ
อืม
้
ยังสาวมุกเพิ่นว่าอยากได้หยัง
เราอยากได้ส่งเสื้อ
อยากได้ส่งเสื้อ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสื้อนี่คือเสื้อแขนสั้นหรือแขนยาวลูก ฮะ แขนสั้น
เว้าให้ออกแรง
เว้าดังๆลูก เว้าเว้าคืออั่นเว้ากับเอื้อยเด้อเด้อ ปิ้นมาหาแม่มุกพี้ล่ะวะ เออ เจ้าสิเอาเป็นชุดบ่หรือเอาแบบใด
เป็นชุด
เอาเป็นชุดเนาะ เออ เสื้อผ้าเพิ่นนุ่งเพิ่นก็เก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> และเสื้อผ้านอกจากเสื้อผ้าเด้ลูกเจ้าอยากได้หยังบัดนี้ ฮะ ปิ้นมาพี้เหรอ
ได้เกิบ
อยากได้เกิบ โอ้ อยากได้ทั้งเสื้อผ้าอยากได้ทั้งเกิบ ปิ้นมาพี้ลูกแม่สิแม่มุกสิถาม อันนี้หั้นคือสิ่งที่เจ้าอยากได้ที่สุดเลยแม่นบ่ โอ้ เสื้อแขนยาวเด้อยากได้บ่
ไล่
อยากได้เนาะ อืม เจ้าบ่มีเสื้อแขนยาวบ่ลูก
บ่มี
ปิ้นมาหาแม่มุกพี้ เจ้าบ่มีเสื้อแขนยาวเนาะ อืม เสื้อแขนสั้นเจ้าเด้ลูก
โดย
มีมีอยู่บ่ล่ะ
มี
มีแต่บ่หลายเนาะ อืม แล้วนาเจ้าได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ลูกนี่หึ
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่
เออ <laughs> บางบางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็ยังแบบอายๆแหน่เพราะว่าเราก็เพิ่งเคยมาเนาะ พูดผิดมาโลดมันก็ โอ้ คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกใจเลยเนาะ ดีแล้วเพิ่นบ่แล่นปบเราเนาะบ่ท่า
อือ
อืม โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวมุกก็ก็เคยเห็น ป๊าคันคือเป็นจั่งซี้นี่บ่ท่าฆ่าคอสาวมุกเลยว่าซี้บ่ว่าท่า
สร้างเนาะ บ่าวตาสร้างเฮ็ดด้วยสมุกเว้ย
<laughs>
เป็นฝรั่งเนาะ
อืมก็เว้าหยอกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ฝรั่งน้อย โดย
อ่า เพราะว่าที่แรกคันบ่ตกลงปลงใจกันนี่คันคือบ่เปิดใจเว้ากันนี่สิว่าสาวมุกมีชู้บ่ได้คันได้ลูกว่าซี้เนาะ เอ้อ จะไปคบชู้มาบ่เพิ่นว่าอีกแหล้วเนาะ อืม เจ้าบ่ได้หนาวบ่ลูกฮะ
หนาว
หนาว โอ้ก็ใส่ส่งขาสั้นเสื้อขาสั้นใช้เจ้าลูกเบิ่งดูหะลูกเบิ่งเบิ่งลูกให้อันปลาลุงเบิ่งดูหะลูก
ยืน
ลุกเบิ่งลุกละ
เบิ่งดูหะ
ลุกยืน
ลุกลุกยืน
ลูกยืนเบิ่งดูหะลูกลูกยืนเบิ่งดู
อ๋อ้
โอ ส่งเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
อ่ะนั่งลงบัดนี้นั่งลง
เอาปิดหน้ามาละปิดหน้ามา
เออ อ
เดี๋ยวครบขนมื
ม
แนมพื้นแนมไปกล่องพุ่น
<laughs> อาตะสิว่าจั่งใดเนาะว่าท่า
เนาะ อืม
<laughs> แต่ว่าอันนี้หั้นเพิ่นได้ลูกมาหลายคนอยู่สี่คนเนาะอีหล่ะแม่นบ่
โดย
หากมีแต่น้องเพิ่นผู้เดียว แต่ว่าแตกต่างกับครัวที่ว่าเราเคยอ่าเห็นในโซเชียลเนาะแต่ก่อนที่ว่าเพิ่นเคยไปถ่ายทำแต่ว่าอันนั้นหั้นได้ลูกมาแต่ละคนก็เป็นเผือกเบิดเนาะเป็นแบบร่อนแบบนี้เบิดเลย อันนี้ยังว่าแบบมาแปลกลูกสี่คนหั้นมีแต่เลาผู้เดียวเนาะบัดนี้หั้นเลาเป็นคนลูกที่สามแม่นบ่ล่ะ
โดย
อืม
โดยป้าสสมุกเฮาบัดนี้เนาะโดย
ฮะ ป้าสาบัดนี้แม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้ออ
เอาไว้มื้อหน้าเด้อบักหล่า
โดย
ื
เด้อ
มมื้อหน้าแหละคันแม่มุกได้มาเดี๋ยวสิซื้อมาต้อนเด้อ
โดย
อืมอ่าเว้าเว้าเบิ่งดูขอบบุญขอบคุณแม่มุกเด้อว่าสิเว้าเบิ่งดูค่าขนมน่ะเว้าเบิ่งดูหะ
ขอบใจเด้อสิ
ขอบใจเด้อ
อา
แม่มุก
ขอบใจเด้อแม่มุกว่าเด้อ
ใจเด้อแม่มุก
เอ
อา
อ
โดย
เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบบเก่งๆแน่เนาะ
แม่น
เอออาสาเดี๋ยวทางแม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อมีแต่มื้อหน้าแล้วแม่มุกสิแวะเวียนเข้ามาหาใหม่เด้ออ
โดยว่าเด้อื
มโดยอ่ะสบายดีป้าลุงเนาะลูก
สบายด
โดี ย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะครั้งแรกที่ว่าเราเคยเห็นอ่าน้องสีเผือกเนาะโดยเอ้าจั่งใดก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี